ตั้งแต่วัยเด็กเขาเป็นที่รู้จักกันในด้านของความแข็งแกร่ง เขาแข็งแกร่งมากจนเขาสามารถงัดข้อชนะกับทุกคนในหมู่บ้านตั้งแต่อายุยังไม่ถึง15 ปี แต่วันหนึ่งด้วยเหตุผลบางอย่าง ตัวเขากลับไปที่หมู่บ้านของเขาด้วยอาการบาดเจ็บและทนทุกข์ทรมานจากการสูญเสียความทรงจำ เอ๊ะนั่นใครเนี่ยเฮ้ยมีใครก็ไม่รู้เป็นลมอยู่ตรงนี้ แต่โชคยังดีที่เจ้าเมืองบังเอิญผ่านมาเห็นตัวเขาและได้รับเขามาทำงาน แดวังอย่าได้หักโหมและอย่าลืมพักผ่อนซะแล้ว เอ้ย ข้าเพิ่งจะเริ่มเองท่านไม่จำเป็นจะต้องกังวลนักหรอกนะนี่ ข้าน่ะก็แค่กลัวว่าต้นไม้น่ะมันจะหมดภูเขาเพราะว่าเจ้านะสิเฮ้ย แม้ว่าซังแดวังจะสูญเสียความทรงจำแต่ชีวิตใหม่กับเจ้าเมืองนั้นก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นัก <laughs> ข้าว่าท่านน่ะก็จะต้องลองทายแล้วล่ะว่าระหว่างข้าหรือว่าต้นไม้ฝั่งไหนจะชนะก่อนเลยนะ ไอ้เจ้าเด็กบ้าเอ้ย อย่างไรก็ตามเมื่อแดวังนั้นอายุครบ15 ปีเจ้าเมืองก็ถึงแก่กรรมในทันทีและครอบครัวเองก็ได้จากไปด้วยเหมือนกัน เฮ้ย ข้าจะตอบแทนน้ำใจของท่านด้วยการมีชีวิตที่ดีและทำงานอย่างหนักเอง ปีแล้วปีเล่าแดวังทำงานอย่างไม่เคยหยุดพักจนอายุได้25 ปีตัวเขาได้ตัดสินใจเพื่อตามหาสิ่งสิ่งหนึ่ง ตัวเขาไม่สามารถจะหาภรรยาได้เลย ปะโถ่เว้ยในหมู่บ้านนี้นะไม่มีใครเหมาะสมจะเป็นภรรยาข้าเลยหรือไงเนี่ยเฮ้ยไม่มีเลยสักคนเดียวหรือไง ความเป็นโสดของเขานั้นเป็นผลพวงมาจากการที่เขาไม่มีตำแหน่งเป็นหน้าเป็นตาในสังคมนั่นเองเฮ้ยได้ถ้างั้นข้าจะไปที่หมู่บ้านอื่นข้าอาจจะพบกับภรรยาที่เหมาะสมกับข้าก็ได้ไปกันเลยไม่ว่าที่ไหนก็ตาม และเมื่อตัดสินใจจะออกเดินทางเพื่อตามหาสาวงามแล้วนั้น เขาก็ได้พบว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับผู้หญิงคนหนึ่งหนำซ้ำเธอยังมีอาการบาดเจ็บและดูเหมือนว่าเธอจะมาที่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นครั้งแรก
เออ เอยเออ เออ
เมื่อเห็นว่าหญิงสาวที่เข้ามาในหมู่บ้านเพียงลำพังพร้อมกับดาบที่อยู่ในมือของเธอ ผู้คนภายในหมู่บ้านนั้นต่างหลีกทางให้เธอเพราะกลัวว่าเธอนั้นจะเป็นคนจากยุทธภพ แต่ทว่า นี่ได้โปรดช่วยให้เกียรติมาเป็นภรรยาของข้าด้วยเถอะนะ
ไอ้ตานี่พูดอะไรออกมากันเนี่ยไม่เห็นดาบในมือหน้าหรือไงน่ะเดี๋ยวก็หัวข้าหรอก
ซังแดวังได้ตกหลุมรักแบ็กจินจินตั้งแต่แรกพบ และในวันนั้นเธอก็เปรียบเสมือนกับแสงสว่างของแดวัง
ไม่อะ
เอ๊ะไงงั้นเล่า แบ็กจินจิน นั้นได้ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวมาโดยตลอดทำให้เธอนั้นตอบปฏิเสธไปอย่างง่ายดายแต่ทว่า ซังแดวังนั้นไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ นี่มาเป็นภรรยาข้าเถอะนะ ไม่ นี่ มาเป็นภรรยาของข้าเถอะนะ ไม่ ได้โปรดเถอะนะเจ้าไม่อยากจะเป็นภรรยาของข้าหรือไง
หุบปากของเจ้าไปเลยเถอะนะ
ได้โปรดเถอะถ้าว่าเจ้าน่ะให้เกียรติมาเป็นภรรยาของข้าข้าจะไม่ลืมน้ำใจเจ้าเลย
ปิดตายซะไป
ไม่ว่าจะต้นไม้แข็งแกร่งเพียงใดสุดท้ายมันก็ถูกโค่นล้มโดยซังแดวัง แต่ทว่าแบ็กจินจินก็ยังไม่ไหวติ่งแม้ว่าจะถูกขอแต่งงานมา10 ครั้งหรือว่า20 ครั้งแล้วก็ตาม <laughs> ทำไงดีเนี่ย ในที่สุดนั้นแม้แต่ทุกคนในหมู่บ้านก็ได้พยายามโน้มน้าวเธอ
ข้าน่ะคิดว่าเจ้าน่ะควรจะพอได้แล้วนะเจ้าก็แค่ตอบรับเขาไปแค่นั้น
ในหมู่บ้านนี้อะนะไม่มีใครเหมือนกับซังแดวังแล้วล่ะเจ้าน่ะลองคิดดูสิ เขาน่ะนะเป็นคนที่ใจดีจริงใจแล้วก็แข็งแรงมากเลยล่ะ
ก่อนที่เขาน่าจะแก่ตัวลงไปมากกว่านี้นะเธอ
ข้ามันขยะไม่สิตัวข้าน่ะมันยิ่งกว่าขยะเปียกซะอีกข้าเดาว่าข้าน่ะคงจะต้องตัดต้นไม้จนแก่แล้วก็ตายไปแน่เลย
ครั้งที่120
แบ็กจินจิน เจ้ามาทำอะไรที่นี่
มันเป็นครั้งที่120หากว่าเจ้าขอข้าตอนนี้ ใช่แล้วไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นใครแต่หากว่าเขาน่ะขอเจ้า120 ครั้งเจ้าก็ควรจะตอบรับเขาซะ นั่นคือสิ่งที่ข้าน่ะคิดเอาไว้
โอ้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 
ตอนนี้เจ้าเนี่ยจะทำอะไรล่ะ
โอ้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  ได้โปรดมาเป็นภรรยาของข้าเถอะนะ
ข้าตกลง เช่นนั้นแล้วนะจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ
หลังจากการขอแต่งงานถึง120 ครั้งในที่สุดนั้นซังแดวังก็สามารถพิชิตใจของเธอได้ หลังจากแต่งงานกันซังแดวันได้ใช้เงินที่เขาเก็บมาโดยตลอดเพื่อตกแต่งสถานที่ และเวลานั้นก็ผ่านไป ผลผลิตผลแรกที่เกิดมาจากความรักของพวกเขาก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา
งางา
ซังวูมุนได้ถือกำเนิดขึ้น ความสุขของซังแดวังและแบ็กจินจินไม่มีใครที่รู้ได้เลย เว้นเสียแต่ว่า แบ็กจินจินที่ร่างกายอ่อนแออยู่แล้วก็ได้อ่อนแรงลงเพราะว่าการคลอดบุตร นี่เจ้า
ข้าไม่เป็นอะไร
หลังจากคลอดบุตรคนที่สองของพวกเขาซังวูกัง ร่างกายของเธอนั้นก็อ่อนแอลง เธอไม่สามารถแม้แต่จะก้าวออกไปข้างนอกเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ได้เลย ซังแดหวังได้ใช้เงินที่มาจากโรงแรมเพื่อซื้อยามารักษาภรรยาของเขา
ข้าขอโทษเป็นเพราะว่าข้า เพราะร่างกายของข้าน่ะมันอ่อนแอ
ไม่เป็นอะไรนะไม่เป็นอะไรข้ามีเงินพอจะจ่ายค่ายาให้เจ้าได้นะตอนนี้เจ้าน่ะห่วงสุขภาพของเจ้าก่อนเถอะเข้าใจหรือเปล่าแล้ว
ขอบคุณมากนะ
ในขณะที่แบ็กจินจินดิ้นรนความเจ็บปวดอยู่นั้นบุตรทั้งสองก็ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ลูกชายคนแรกซังวูมุนเหมือนกับแม่ของเขาไม่มีผิดเป็นคนที่ดูดีและเป็นคนที่มีสติปัญญาเลิศล้ำ
เงย
เอ้ยนี่ข้าบอกแล้วไงว่ามันอันตรายนะลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเขานั่นก็คือเขาเป็นเด็กที่ฉลาดแกมโกงและยังนิสัยเสียอีกด้วย
มันไม่อันตรายสำหรับข้าหรอกนะมันอันตรายสำหรับแค่คนอ้วนอย่างท่านเท่านั้นแหละท่านพ่อ
หน่อยอ้วนอะไรกันฮะไอ้เจ้าเด็กเหนือขอนี่ ซังวูบุนเป็นคนที่ไม่อายที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างกล้าหาญ ถ้าเขารู้สึกไม่ชอบสิ่งใดเขาจะทำให้มันเป็นที่รู้จักไปทั่ว เฮ้ยให้ตายสิรูปร่างหน้าตาน่ะเหมือนกับแม่ของเขาไม่มีผิดแต่ว่านิสัยน่ะมันกลับตรงกันข้ามเลยนะหน่อย
<laughs> แม้ว่าข้าจะเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน ก่อนที่จะป่วย แต่ว่าอาการป่วยนี้ก็เปลี่ยนนิสัยข้าไปเลยล่ะ
ซึ่งซังวูบุนที่เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงนั้นกำลังอ่อนแอลงเหมือนกับผู้เป็นแม่จึงทำให้ลักษณะนิสัยบุคลิกที่ก้าวร้าวของเขานั้นจางหายไป เอ๊ะวูมุนเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ข้าไม่เป็นอะไรท่านพ่อ
เจ้าเด็กที่เคยวิ่งไปมาได้ทุกที่กลายเป็นคนอ่อนแอแบบนี้ได้ยังไง ข้าไม่รู้เลยฮะ และลูกชายคนที่สองซังวูกัง
ไหนนี่โอ้ยอาย
วูกังเป็นคนที่แตกต่างจากพี่ชายของเขาโดยสิ้นเชิงเขานั้นไม่มีข้อดีของทั้งพ่อและแม่ เขาแข็งแรงมากขนาดที่ทำให้เด็กอายุมากกว่า 3-4 ปีนั้นร้องไห้ได้ซึ่งไม่เหมือนกับพี่ชายของเขาที่ดูนั้นไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่ เมื่อวูบุนอายุได้10 ขวบวูกังก็อายุได้7 ขวบเหมือนกัน พวกเขาได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ฮาวาซาน ที่ได้เข้ามาพักภายในโรงแรมของพวกเขา ไอ้เจ้าเด็กนี่มีร่างกายแข็งแรงดีนี่ถ้าได้รับการฝึกฝนจากกลุ่มฮาวาซานของพวกเราเขาคงจะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแน่ <laughs> ทำได้ดีมากเลยลูกชายข้าหากว่าเจ้าสามารถจะเป็นจอมยุทธที่มีเกียรติได้แล้วก็จะไม่มีผู้ใดมาแตะต้องเจ้าได้เจ้าน่ะทำสำเร็จแล้วนะวูกัง และกลุ่มฮวาซานน่ะสามารถจะฝึกฝนลูกชายทั้งสองของข้าได้หรือเปล่ากันนะ
พี่อ๋อ
แต่ว่าข้าต้องขออภัยจริงๆแม้แววตาของเด็กคนนี้จะดูมุ่งมั่นแต่ว่าร่างกายของเขาน่ะอ่อนแอเกินไป ภายใน5 วันร่างกายของเขาจะต้องพังอย่างแน่นอน เอ๊ะทำไมกันล่ะ แต่ว่าแน่นอนละว่า ร่างกายของเขาเติบโตอย่างอ่อนแองั้นเหรอถ้าเจ้าต้องการแล้วก็เราสามารถฝึกฝนสังวูกังด้วยวิธีของพวกเราได้นะ พี่ ก่อนที่ในเวลาต่อมานั้น แล้วข้าจะกลับมาเร็วๆนี้นะท่านพ่อท่านพี่ แล้วข้าจะกลับมานะ รักษาตัวเองด้วยนะ
แม้ว่าร่างกายของวูหมุนนั้นจะอ่อนแอเขาไม่สามารถทำสิ่งที่ใจต้องการได้แต่ว่าเขานั้นไม่เคยบ่นแม้แต่คำเดียวแม้ว่าเขาจะรู้สึกแย่แค่ไหนเขาก็จะไม่ให้พ่อกับแม่ของเขาได้รู้เพราะกลัวว่าพวกท่านจะกังวลและเขาก็ยังมักจะถามถึงสุขภาพของแม่อยู่เสมอเพราะว่าเขานั้นห่วงสภาพร่างกายของเธอเป็นที่สุด แม้ว่าทุกครั้งตัวเขานั้นจะพยายามเข้มแข็งแต่ว่าคราวนี้ แม้เขาจะรู้ว่าเขาไม่สามารถจะทนได้ ซังวูมุนและซังวูกางนั้นเติบโตขึ้นมาได้ฟังเรื่องราวของกลุ่มผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ฮวาซานและเหล่าสมาคมจอมยุทธสำหรับพวกเขาการได้พบกับกลุ่มฮวาซานนั้นเป็นโอกาสที่หาได้ยาก นี่ลูกนะ รู้สึกเจ็บปวดหรือเปล่า ไม่หรอกขอรับท่านพ่อข้าสบายดีข้าไม่เป็นอะไร ข้าขอตัวไปนอนก่อนนะ ทำไมร่างกายของข้าถึงได้อ่อนแอนักเล่าทำไมข้าจะต้องทนทุกข์ทรมานนานขนาดนี้ ทำไมข้าถึงไม่ถูกเลือกโดยกลุ่มผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ฮวาซานล่ะทำไมกัน วันที่กลุ่มฮวาซานนั้นได้ตัดสินใจเลือกนั้นได้เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเด็กหนุ่มไปตลอดกาล
ที่รักข้ายังคงกลัวอยู่ตลอด ยุทธภพนั้นไม่ใช่สวรรค์มันทั้งหนาวเย็นแล้วก็น่าเบื่อ
นี่ลืมมันไปซะเถอะนะ วูมุนน่ะต้องการจะไปที่นั่นจริงไม่มีอะไรที่เราทำได้แล้วหรอนะ
ข้ากังวลเกี่ยวกับคนที่วูกังติดตามไปและข้ายังเป็นห่วงวูมุนที่ต้องมาอยู่ที่นี่เพียงลำพังอีกด้วย ข้าเพียงแค่ต้องการให้พวกเขาเติบโตขึ้นเช่นเดียวกับเด็กทั่วๆไป
ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เดี๋ยวข้าจะไปหาอะไรให้วูมุนกิน เจ้าน่ะพักผ่อนเถอะนะที่รัก เอ๊ะ อะไรกันอะแสงที่ปรากฏขึ้นมากลางดึกนั่นมันคืออะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
ท่านพ่อ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นหรือท่านพ่อ
วันแห่งชะตากรรมของเด็กทั้งสองที่ถูกเปลี่ยนแปลงโดยกลุ่มฮาวาศาสตร์นั้น
เป็นวันที่มีผู้มาเปลี่ยนแปลงชะตากรรมใหม่ของวูมุน
นี่มัน อะไรกันเนี่ย
และจากนี้ตำนานบทใหม่นั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้น